วันนี้เราจะเดินทางกลับศรีสะเกษนะจ๊ะ จุดมุ่งหมายวัดบ้านจาน 366 กิโลไปกันเลย เดินทางลงจากผาแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้เหมือนบรรยากาศเหมือนฝนจะตก นะจ๊ะใครอยู่มันนี้หนูมาคนบ่ค่อยหลายแห้งเพราะปกติหนูคนหลายแห้ง หลายแบบหลายนะ
เอามันเป็นวันลอยกระทง
ใช่เนาะ
เออ
แต่ว่ามันก็ที่ว่ามานี่คนเขาก็หยุดมาหรือคนเขาหนีมาเนาะ คนเกษียณนี่ยังเสียมาเยอะค่ะ
เขาก็
ตัวนี้เป็นทางออกนะคะพี่ๆ นี่หนูกับโมหูคือกันเขาว่าทางออกก็ออกด้วย ไป ดึงดื้อดึงดื้อ
พยายามกันน้ำไว้
ทางใส่เนาะ
ก็มันลอยกระทง
เออเท่านี้ละ
ขึ้นมาสู่
เดินทางออกจากด่านแล้วจ้า อีก15 กิโลวังน้ำเขียวนะคะพี่ๆคนก็มาเรื่อยๆนะคะแต่วันนี้ไม่มีหมอกเด้อ เพราะฝนไม่ตกนะจ๊ะ นี่ส่วนมากเขาปลูกผักนะทุกคนแต่ว่าที่หนูผ่านมาหนูถ่ายมาทัน เขาปลูกผักสลัดเยอะนะคะพี่ๆแถวนี้อากาศเขาอาจจะเย็นได้เนาะ วังน้ำเขียวนะจ๊ะ เบญจมาศเขาปลูกดอกเบญจมาศแท้เลย ค่ะแต่ว่า อาจจะบ้านถึงหนาท่องเที่ยวเนาะ
กำลังเลิก
แม่คนเขาก็เดี๋ยวเขาก็มาเริ่มอันนี้ละ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ไม่ร้อนเพราะว่ามันครึ้ม นะจ๊ะ เราเดินทางกลับประมาณ362 กิโลนะคะพี่จากนี่ถึงวัดบ้านจานนะคะทุกคน สู้กันไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ ออกมาจากตัวผาเก็บตะวันนะคะทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีพวกร้านอาหารมีของฝากนะคะพี่ๆเดี๋ยวลองจอดดูก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรยังไงเดี๋ยวเราอาจจะได้ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรดูก่อนนะจ๊ะทุกคน อ๋อจอด ตัวนี้จะเป็น จุด ที่เป็น ของฝากนะคะพี่ๆนี่เดินดูก่อนนะคะหนูเพิ่งเคยมาเหมือนกัน จะมีพวกผลไม้ ตามฤดูกาลแถวแถบนี้นะคะนี่ก็จะมีบัวหิมะ นะคะ มีองุ่น นะคะสตรอเบอรี่ มีหลายแบบ
เดี๋ยวดูเดินกลับมาเอา อันนี้ไปได้ไหม เขาตั้ง
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย ของเยอะนี่น้อยบอก แอปเปิลเออแอปเปิลนั่นนี่อร่อย แอปเปิลแอปเปิล โอ้ผัก อันนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องผักนะคะเนี่ยผักน่ากินมาก <laughs> ค่อยผักไปกินแน่
พุทราหวานกรอบนะ
ค่ะ
พี่อะโวคาโดแหนมเห็ดจ้าผักจ้า
ผักสวยมาก อันนี้นะคะประมาณนี้อยู่สองข้างฝั่งฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของฝากนะคะพี่ๆนี่
50 บาทก็มี
ค่ะ
ให้เรียบร้อยค่ะ ตรวจได้ค่ะพี่ อะโวคาโดนะอะโวคาโดมีนะคะ
ค่ะ
จ้า จ้าสามรสพุทรานมสดจ้า
อือหือ เนี่ยค่ะ ของฝากเยอะ แยะมากมาย มีแบบว่าไผ่มากแบบขวดๆกันหลายค่ะทุกคน พืชผักก็เยอะค่ะเนี่ยผักสดๆเลย หนูตอนแรกว่าจะซื้อผักหนูกลัวเอาไปแล้วมันช้ำ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะถึงตอนไหนนะคะ เราก็ได้ บอกอันนี้มา เดินทางกลับบ้านกันจ้า วังน้ำเขียวนะจ๊ะ แล้วก็จะขึ้นเนินไปอีกแล้วไปอีกเลยเนาะ ช่วงนี้บักท่านหลายทุกคน บักทันก็คือพุทรานะคะ บักทัน สตรอเบอรี่กับหลายเด้อ ไปไป อำเภอวังน้ำเขียว สตรอเบอรี่เขากำลังปลูกเนาะบางหม่องก็เริ่มออกอะแต่ว่าบ่หลาย อ๋อตัวอำเภอเดี๋ยวเขาไปทางคน อันนี้เราจะขึ้นเขากันนะคะ ขึ้นเขาหรือลงเขา ลงวะ
ขาลงแล้ว
ดอกไม้กำลังงาม ออกมาประมาณตอนนี้5 โมง 5 โมง 7นะคะทุกคนออกจากวังน้ำเขียวมานะคะ เดินทางไปกันต่อข้างหน้าก็น่าจะเป็นอำเภอปักธงชัยนะคะพี่ๆโคราชจ้า บรรยากาศดีค่ะอึมครึมรถเราไม่ร้อนเพราะไม่มีแดดนะจ๊ะ ถ้าช่วงฝนตกมีอึ่งอ่างนะทุกคนมีเห็ดเด้ นี่เห็ดเพาะเห็ดหยังนะทุกคนเห็ดไข่เห็ด นั่นนะคะ แล้วเขามีขายได้เห็ดเหิด อึ่งอ่างช่วงหน้าฝนนี่สินะอึ่งย่างสิ เขามีแต่อึ่งอ่างขาย โอเค บุรีรัมย์ อีก302 โลนะคะพี่ๆ แอบเขาก่อนเขาว่าท่านกับว่าเป็นหยัง นี่ละ ชะลอชะลอมาเสียโค้งแห้งเกินว่าทันพลอย จอดรถ โอเคไม่ทันไม่ทัน
แต่เรา ไปกันแน่
เดินทางไปกันต่ออีก302 กิโลค่ะจุดหมายปลายทางคือ302 โลคือวัดบ้านจานนะคะพี่ๆแล้วก็ประมาณอีกโลนิดๆก็ถึงบ้านหนูประมาณ203 โล ไปกันต่อเลยคุณปู่ สนุกมากคุณปู่สู้มากๆ <laughs> ตอนนี้ถึงหนองกี่บุรีรัมย์นะคะพี่ๆนี่อยู่หมองโรงเรียนอนุบาลหนองกี่จ้า อ้าวบ้านหนองครึ่งทางแล้วเนาะ
บุรี
ไปต่อเลย เดี๋ยวจอดกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะพี่ๆโอ้ยตอนนี้หอดอยู่หนองกีเนาะเลยมาแล้วเนาะ เลยหนองกี่มานะคะ คุณปู่ก็จวดเหมือนเดิมจะกลับบ้านเราแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะจอดกินก๋วยเตี๋ยวก่อน คุณปู่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ กินอิ่มแล้วเดินทางต่อนะคะพี่ๆสตาร์ทติดด้วย <laughs> สตาร์ทติด โอเค อ้าว ไปกันต่อจ้า เส้นทาง24กับศรีสะเกษนะจ๊ะพี่ๆ เนี่ยเขาก็มีขายข้าวขายของอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะเนี่ย ขาเข้ากรุงเทพเนาะ คุณปู่จวดมาก เนี่ยค่ะทุกคน บุรีรัมย์นางรอง ไฟแดงประโคนชัยค่ะทุกคนนี่ ถ้าตรงไปก็คืออุบลนะคะ เดี๋ยวฟ้าไปก็คืออันนี้ มาอยู่เล่นนี่ฮะเขากลับเรื่องนี้ปะล่ะ หรือมันตรงได้หรอ โอเค
นะครับ
ประโคนไซประโคนไซ ตอนนี้ประมาณ บ่าย 2:36นะคะ อีก 177 กิโลหรือ2 ชั่วโมงนะคะ จะถึงวัดบ้านจานนะคะพี่ๆ ตอนนี้อยู่เส้น24นะคะ รู้สึกง่วงนอน <laughs> นี่เดินทางไปกันต่อเลย เข้าสู่สุรินทร์แล้วนะคะ อีกประมาณ100น่าจะ160กว่านะคะพี่ๆ เดินทางไปกันต่อเลย เดี๋ยวเข้าเซเว่นไปซื้อM100กันนะคะทุกคนเนี่ย ช่างอยากนอนนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ จำไม่ได้ว่าอยู่ไส <laughs> แต่รู้อยู่สุรินทร์ นะจ๊ะไหนคุณปู่ สุดยอดมาก <laughs> พี่กระจกให้ยัง พี่กระจกไว้ให้ยังเหรอ
เปิดแอร์ไง
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะคะพี่ๆ
ตรงนี้ เปิดแอร์เย็น
โดบก่อนโดบก่อน อีกประมาณ160โลน่าประมาณนั้นแหละเนาะ ค่ะ พร้อมเดินทางแล้วเด้อ ถึงแยกปราสาทแล้วนะคะทุกคน ถ้าไปทางขวามือก็จะไป ช่องจอมนะคะ เราก็ตรงไปอุบลราชธานีนะจ๊ะพี่ๆ ตอนนี้บ่าย 3:38นะคะ อีก119กิโลนะคะพี่ๆขี่ตรงกันต่อไปอีกเลย ตัวนี้อยู่ใส่เนื้อ ลงเนี่ยเทียมอ๋อ ตรงไปก็จะอำเภอสังขะนะคะพี่ๆ อีก103โลนะจ๊ะ 15:52 นาทีแยกสังขะนะจ๊ะทุกคน จังหวัดสุรินทร์นะคะ พูดแยกอยู่พุ่นละ ตอนนี้ 4:22นะคะ อีก65กิโลนะคะพี่ๆ ตอนนี้ 6:36นะคะ อีก49กิโลนะจ๊ะพี่ๆ จะถึงประมาณ5 โมงแลงเด้อ5 โมงแลง6 โมงแลงละ ถึงแยกหัวช้างแล้วนะคะพี่ๆ เราก็จะไปทางไพบึงนะคะ อีกประมาณ40กิโล40กว่านะคะ45กิโลประมาณนี้แหละ แยกหัวช้าง ตรงไปจะเป็นอุบล เลี้ยวขวาจะเป็นขุนหาญ เลี้ยวซ้ายจะเป็นศรีสะเกษไพบึงนะคะพี่ๆ ไฟแดง ตอนนี้ถึงแยกพายุนะคะพี่ๆจากนี่ไปวัดบ้านจานประมาณ20โลนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วจ้า แยกพายุนะคะอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ ไปทางขวาจะไปกันทะลักนะคะ ทุกคนไปทางซ้ายจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะคะ พี่ๆนี่ แยกพายุเด้อ ตอนนี้อยู่บ้านตองปิดนะคะ ทุกคนอีกประมาณ5 กิโลถึงวัดบ้านจานนะคะ ตัวนี้ถึงโรงเรียนบ้านจานนะคะ ถึงบ้านจานนะคะพี่ๆรถเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะไป วัดบ้านจานนะจ๊ะ ไปเอาของก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปหอดปุ่นนะจ๊ะ นี่ถึงแล้วจ้าวัดบ้านจานวัดหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆ ฟูฟู นะคะมาถึงแล้วนะคะ วัดบ้านจานนะคะพี่ๆเดี๋ยวลงไปเอาของก่อน ของที่ร้านก่อนนะคะเขามาฝากไว้หลายวันแล้วนี่คุณปู่ถึงแล้วค่ะถึงบ้านแล้วนะทุกคน <laughs> ทริปนี้ไป เที่ยวเขาใหญ่นะจ๊ะแล้วก็อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะพี่ๆนี่ ไปถึงเสยงงมาก โอเคค่ะ ทางไปบ้านนะจ๊ะทุกคนเขาเริ่มเหลืองจะได้เกี่ยวเหรอจ้า ที่เขาเขียวเขาบอ ประมาณโลนึงนะจ๊ะถึงนาของเรา ถึงแล้วจ้านาของเรานี่จ้ะพี่ๆหกตึ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เกี่ยวมือไว้ขายเขานะ
โอ้รกมากคนหญ้าเยอะมาก <laughs> ถึงแล้วนะคะพี่ๆการไปเที่ยวของเรา
นอนอยู่หน้าเบิ่งเรียกขาคอยเซลเลย
มีดุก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  หลังจากที่กลับมาเที่ยวเมื่อกี้นะคะทุกคนกลับมาหอนเฮือนมาหันนะคะนี่ นะคะถอนหญ้าต่อค่ะนี่ ดาวเรืองก็กำลังดอกอุปุอิปินะคะทุกคนโอ้ย
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงนะคะเที่ยวเสร็จก็มาทำงานต่อนะคะพี่ๆ
พออย่างไม่ไปเห็นไหนไง
<laughs> ชีวิตโอ้ยเห็ดเปิดกับเห็ดที่จะมาทางเลย ทางปะคะโอ้ โอ้ยทำงานต่อนะจ๊ะพี่ๆมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวให้คุ้มค่านะคะกลับมาก็มาทำงานเหมือนเดิมจ้า
ลบมาอย่างยาวพอดีเลย
หนายาวพอดีเลย